รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเก้าอี้แคมปิ้งคุณภาพสูงนะครับ เป็นแบบพับได้ รับประกันคุณภาพ ว่านั่งแล้วไม่ย้วยไม่หักนะครับ มีถุง สำหรับใส่ ตอนที่เราพับแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ นั่งแล้วไม่บิดไม่เบี้ยวแน่นอนนะ บางคนเห็นว่าขายเยอะมากเลยที่เป็นพวกเก้าอี้แคมปิ้งพวกเนี้ย แต่นั่งแล้วพังนั่งแล้วขาดนะครับ จะสังเกตว่า คืออันนี้ทำจากอลูมิเนียมอลลอย แล้วมันรับน้ำหนักได้ 120 กิโลเลยนะ คือสำหรับคนน้ำหนักทั่วไปก็นั่งได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะมีหลายไซส์ให้เลือกเดี๋ยวให้ขึ้นไซส์ให้ดูอีกที แต่ว่าสังเกตว่าตรงขาด้านล่างเนี่ยฮะ ตรงมุมเนี่ยจะมีการยึดโครงด้วยทั้ง4มุม และตัวตรงกลางเนี่ยครับจะเป็นการ ที่เขาเหมือนเป็นสันตรงกลางด้วยนะฮะ เป็นคานตรงกลางรับน้ำหนักเนี่ยครับ ถ้าคุณสังเกตว่า ร้านอื่นที่ขายทั่วไปเนี่ยจะไม่มีแกนยึดตรงมุมตรงนี้นะ คือมันจะทนมากๆนี่ฮะ และตัวหมุดตรงนี้ก็จะเป็นโลหะที่แบบไม่เป็นสนิม เพราะทำจากอลูมิเนียม มันก็จะกันลื่น วัสดุพวกที่เป็นเนี่ยเคลือบตรงนี้มันจะกันลื่นกันรอยขีดข่วน และมีความหนาด้วยนะครับ นี่ดูงานดิ คืองานค่อนข้างจะแบบ มันดูทนนะ มันดูแบบ แข็งแรง วิธีการในการที่เราจะกางเก้าอี้ง่ายฮะ นี่ฮะ ใช้มือเดียว แค่กางออกครับ ใช้สองมือช่วยละ อีกมือถือกล้อง นี่ฮะ แค่ดันระหว่างตรงพนักพิงกับตัวฐานนั่ง ให้กางออกจากกันก็เรียบร้อยแค่นี้เอง ไม่ซับซ้อนอะไรเลย นี่ครับ รูปทรงมันค่อนข้างจะสวยงามนะ คลาสสิกเลย และมีตัว วางแขนด้วยสองข้างเลย ความสูงก็สำหรับที่เป็นการนั่งแบบสบายๆแบบแนวแคมปิ้งเนาะ จะนั่งยืดขา นั่งเหยียดขา นั่ง ทำกับข้าว นั่งชิลๆนะครับ อันนี้เป็นของแบรนด์ Mountainhiker นะ ลืมบอก Mountainhiker จะเป็นลักษณะของโลโก้ที่มีภูเขา3ลูกนะครับ จะสังเกตว่าจะมีไม้ที่เป็น เหมือนเป็นไม้โค้งๆนะครับ อยู่ทั้งตรงพนักพิงแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นไม้จับตอนที่เราพับเนี่ย ตรงนี้มันจะมีความที่หมุนได้รอบทิศทางนะครับ คือตอนที่มันอยู่ตรงพนักพิงมันก็จะรองรับน้ำหนักเราด้วยนะคะ ตอนที่อยู่ตรงขาเนี่ยเราก็สามารถกดมันลงไปไม่ให้มันมาเกะกะได้ ค่อนข้างจะกว้างนะ พื้นที่ในการนั่งค่อนข้างจะกว้าง น้ำหนักเบามากนะครับยกมือเดียวขึ้นเลย นี่ เบามาก ไม่แน่ใจว่ากี่โลแต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนแบบแค่โล2โลคือเบามากเบาและแข็งแรงมาก ดูงานครับงานเย็บตัวผ้าจะสังเกตว่าผ้า ก็มีความหนานะแล้วค่อนข้างเย็บค่อนข้างจะแบบแน่นหนาพอสมควร ผมเคยเจอเนี่ยเก้าอี้ที่เป็นพวกเก้าอี้แคมปิ้งแล้วนั่ง อาทิตย์เดียวครับผ้าขาดเลย อันนี้คืออีกหนึ่งความต่างนะครับ เวลาที่ราคามันต่างกันเนี่ยคุณภาพของมันก็ต่างกัน ผ้าหนาผ้าตึงนะ เนี่ยตัวนี้คือตัวที่เป็นโค้งรับนะครับอย่างที่บอกมันก็หมุนได้ นี่เป็นตัวที่แบบเวลาที่เราจะพับเก็บเนาะ บางทีมันก็รับน้ำหนักตรงข้างหลังด้วย งานเนี้ยบนะครับดูโลโก้ Mountainhiker Outdoor ครับ ผ้าอย่างดีค่อนข้างจะหนานะ ค่อนข้างจะหนาเลย คือตามความรู้สึกนี่คือไม่น่าจะขาดนะแน่นอน แล้วตอนที่เขาล้างค่อนข้างจะตึงแล้วเย็บค่อนข้างเก็บละเอียดนะครับ ความกว้างของพนักพิงก็ไม่ได้มากนะครับมันก็เป็นลักษณะของทรงเก้าอี้ที่เป็นแคมปิ้งอะเนาะ นี่ ตัวที่นั่งค่อนข้างแข็งแรงฮะ แล้วก็จะมีรูที่เขาเป็นหมุด ในการที่จะขึงผ้าด้วยเห็นไหมครับ ความหนาของตรงพื้นนั่งกับมันนั้นก็กับตัวพนักพิงก็ใกล้เคียงกันนะ ไม้ตรงนี้มันเป็นไม้เนื้อแข็งนะ มันเป็นไม้จริงนะครับ ไอ้ตรงราวจับเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวนี่เขาเรียกว่าอะไรตัววางแขนตรงนี้ก็เป็นไม้จริงนะ ไม่ใช่แค่มาทำสีไม้หลอกนะครับ แล้วค่อนข้างจะแบบเก็บเสี้ยนเก็บอะไรดีมาเลยเนียนเลยครับค่อนข้างจะแบบ smooth เลยเราไปสัมผัสไปโดนเนี่ยครับไม่มีขูดไม่มีร่องไม่มีแรงสิ้น นี่ดูงานดูตัวหมุดตัวน็อต ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กนะเหมือนจะเป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งแรงเนาะ ตัวขาน่าจะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ทำสี ตัวผ้าลักษณะผ้าอย่างเงี้ยมันคล้ายๆผ้าดิบใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันก็คือ มันสามารถทำให้แห้งเร็วและระบายอากาศได้ดีเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่อับไม่อะไรมันแห้งเร็วมันก็เหมาะกับการวาง outdoor ได้ด้วย นี่ครับขาดูแข็งแรงมาก คือยึดไว้4มุมเลยอะ แล้วดูตัวน็อต ค่อนข้างจะแบบจริงจังนะในการยึด ใหญ่พอสมควร เนี่ยแล้วดูแกนกลาง ตัวหมุดตัวน็อตคือค่อนข้างจะแบบ แน่นหนาเลยครับ แล้วน้ำหนักคือแบบเห็นอย่างเงี้ยมันควรจะหนักถูกไหมแต่มันเบาอ่ะ อันนี้ผมพับเก็บผมกดไปด้วยมือเดียวเลยครับก็กดจากตัวพนักพิงลงไปที่ ตัวเบาะนั่งนะครับ ก็เก็บสะดวกง่ายเรียบร้อยดึงขึ้นมาได้เลย ก็เหลือแค่นี้เองจะวางไว้หลังรถเลยก็ได้เนาะจะเสียบไปตามช่องนี่ฮะ ยกนิ้วเดียวให้เห็นแล้วว่าเบามากๆเบาจริงนิ้วเดียวได้อะ เหมาะมากในการที่แบบพกพาไปข้างนอกหรือจะใส่ถุงก็ได้ครับ ใส่ถุงแล้วหิ้วง่ายขึ้นอ่ะเนี่ยใส่ถุงเขามีถุงมาให้ด้วย เป็นถุงของแบรนด์เขาเองเลย Mountainhiker แล้วก็จะมีตัว แต่ตัวปิดเขาเรียกว่าอะไร ตัวที่มันเป็นเหมือนแบบ เนี่ยมาแท็บๆกันอะ เนี่ยครับ ติดตรงนี้แต่ว่าต้องกดในตัวแกนไม้ลงไปก่อนนะมันจะได้ไม่ขวางนี่ปิดได้แล้วก็ดึง ยก ขนาดถุงยังสวยเลยฮะ <laughs> ถุงยังดีเลยผ้าถุงยังดีเลยฮะ เพราะฉะนั้นราคาของไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีความแพงกว่าชาวบ้านเขาว่าถ้าคุณเข้าไปเห็น ในรายการสินค้านะครับ คุณจะเห็นว่าเอ้ย มันแพงกว่าหลายร้อยวะทำไมที่อื่นมันขายถูกจังแต่คุณต้องดูคุณภาพแล้วลองเปรียบเทียบด้วยนะ เพราะคุณอาจจะเห็นว่าไม่มีเจ้าไหนที่มี หมุดในการยึดตรงขาแกนในการยึดตรงขาสี่มุมอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คนก็ซื้อเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่คุณภาพ มีหลายขนาดให้เลือกอยู่พอสมควร ลองนั่งอันนี้คือผู้ชายนั่งจริงๆไซส์ ผมซื้อไซส์อะไรมาวะไซส์ M หรือเปล่ากลางๆอ่ะไม่ได้ไซส์ใหญ่สุดเพราะว่าซื้อมาให้แฟนนั่งเป็นผู้หญิงแต่นี่ผมลองนั่งเองว่าผู้ชายนั่งได้ไหมนั่งได้ครับ เพราะมันกว้างอย่างที่บอก เนี่ยเหลือเลยด้านซ้ายขวาเหลือ วางแขนได้สบาย ดูตอนที่เราลงน้ำหนักเป็นผู้ชายตัวใหญ่ลงน้ำหนักของผ้ามันก็ยังโอเคยังตึงนะนั่งสบายเอนหลังสบายเห็นไหม ตัววางแขนก็เรียบ งานดีงานละเอียด ดูมันแข็งแรงอะนะ ก็ใช้มา สักระยะหนึ่งแล้วนะน่าจะเป็นเดือนเนาะก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่มีปัญหาไม่มีการก๊อกแก๊กไม่มีการเหมือนแบบ ผิดบิดรูปอะไรเงี้ยที่เราเจอพวกเก้าอี้แคมปิ้งที่แม่งชอบเป็นอาทิตย์เดียวก็พังแล้วน่าเบื่อมาก นี่ฮะกล่องจะมาอย่างนี้ Mountainhiker ตอนส่งมาก็มาอย่างนี้เลย เราแกะมามันต้องมีพวกพลาสติกหุ้มตัว ที่รองแขนกันนะคุณก็เอาคัตเตอร์กรีดออกก็ได้เนาะมันจะได้สวยๆ เพราะมันดึงออกไม่ได้มันเหมือนขันมาพร้อมน็อตอะตัวพลาสติกหุ้มอะไรพวกเนี้ย นี่ฮะขนาดไซส์ มีไซส์ M ไซส์ L ตอนกางแล้วก็ตอนพับคุณลองดูแล้วกันนะครับว่า คุณจะเอาขนาดไหน แต่ของผมน่าจะ M นะ น่าจะ M นะจะไม่ผิดไม่ได้อยากเอาใหญ่มาก M ก็นั่งสบายแล้วผู้ชายนั่งได้ ก็ฝากด้วยเพจรีวิวจริง ถ้ามีอะไรน่าสนใจที่ใช้จริงเดี๋ยวผมมาแชร์มาทำคลิปรีวิวกันไว้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ